Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด คำสอนของพระพุทธเจ้าได้รับการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกถึง 84,000 พระธรรมขันธ์นี้คือคำสอนที่เป็นหัวใจที่ชาวพุทธรู้จักกันดี ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ให้ของที่เป็นเลิศย่อมได้ของที่เป็นเลิศผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดีและผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงสถานที่ประเสริฐนรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดีและให้ของที่ประเสริฐนรชนนั้นจะบังเกิดณที่ใดๆย่อมมีอายุยืนมียศดังนี้ บุญอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จทั้งมวล รอยยิ้มและเสียงหัวเราะคือยาอายุวัฒนะ อภัยทานเป็นการให้ที่สูงกว่าวัตถุทาน บุคคลใดเป็นผู้มักเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนหินหรือท่อนไม้หรือศาสตราจะเข้าถึงนรกเพราะกรรมนั้นถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคมาก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรามีความสุขแต่พระองค์สอนให้เรารู้จักทุกข์เรียนรู้ทุกข์และเข้าใจทุกข์หาเหตุแห่งทุกข์แล้วกลับไปแก้ไขตรงเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ด้วยสติและปัญญา อย่ามัวแต่เพลิดเพลินกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักพอฝึกภูมิรู้ภูมิธรรมปัญญาแก่กล้าให้จงได้ในชาตินี้ อย่าให้ความโกรธอยู่เหนือสตินั่นหมายถึงอย่าโง่อย่าเป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่เหนือปัญญานั่นหมายถึงอย่าบ้ามันจะก่อบาปกรรมนั่นเอง อย่าอิจฉาใครๆ คนเราเกิดมามีต้นทุนไม่เหมือนกัน วาสนาไม่เหมือนกัน การเปรียบตนเองกับคนอื่น ถือเป็นการหาความทุกข์ให้กับตนเอง คำนินทาใดๆ ไม่อาจทำให้คนดีเป็นคนไม่ดีได้ คนจะดีก็เพราะกรรม คนจะเลวก็เพราะกรรม หาใช่จะดีเพราะสรรเสริญ หรือจะเลวเพราะนินทาก็หาไม่ แก้ตัวช่วยอะไรไม่ได้ แก้ไขช่วยได้ทุกอย่าง แก้แค้นที่ดีที่สุดคือการหยุดก่อเวรกรรม โกรธเขาเราทุกข์ อภัยเขาเราสุข การให้ทานการรักษาศีลมีมากมีน้อยจะไม่สูญหายไปไหนเลย ทำบุญให้ทานมากี่กับกี่กัน จะฝังอยู่ในหัวใจดวงไม่เคยตายนี้ตลอดไป การกระทำใดๆที่ทำให้เกิดความสว่างไสวในทางธรรมะแก่เพื่อนมนุษย์นั่นแหละกุศลอันสูงสุด ทำดีอย่าบ่น สวดมนต์อย่าเบื่อ ชีวิตที่เหลือต้องดีกว่าเดิม ภัยที่น่ากลัวที่สุดก็คือภัยภายในจิตใจ ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวของเราเอง คือใจที่ยังละอกุศลไม่ได้ คนฉลาดย่อมไม่กลืนกินอารมณ์ที่ชั่ว คนที่จิตยังไม่สูงเต็มที่ เมื่อใครเขาด่าว่าอะไรก็มักจะเก็บไปคิด คนเราโดยมากสำคัญตนว่าเป็นคนฉลาด แต่ชอบกลืนกินอารมณ์ที่ชั่ว ปัสสัทธิยา อสติ ทุกขัง วิหรติ เมื่อใจไม่สงบย่อมอยู่เป็นทุกข์ แล้วพบกันใหม่ ศีลเสมอกันฉันและเธอ